โดยที่ท่านลูกบ้านเนี่ยไม่ต้องเอารถไปจอดที่เซ็นทรัลให้แบบเปลืองเวลาหาที่จอดรถเลยแค่คุณเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคอนโดดีคอนโดซายเนี่ยมันมันดียังไงเลิศยังไงอ่าเดี๋ยวออมพามาเดินดูเลยก็ดูสิคะท่านผู้ชมโอ้โหสระว่ายน้ำก็กว้างขนาดนี้จะเดินลงแล้วนะใส่ปิ๊งมากนึกว่าแบบมีที่กั้นไม่ใช่โอเคอีกทั้งมีสวนสีเขียวนะคะคอยบริการลูกบ้านแค่เดินรอบเนี่ยก็คือเกือบกิโลแล้วอะถ้าลูกบ้านก็คือแบบไม่ต้องไปหาที่ออกกำลังกายไกลเลยฟิตเนสมีสระว่ายน้ำมีนะคะอีกทั้งใครไม่ชอบฟิตเนสไม่ชอบอะไรอยากเดินเฉยๆเดินรอบสวนเท่านี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็ดีคอนโดซายของเราเนี่ยก็คือมีความผสมผสานกันเป็นล้านนานะคะมีกันยูนิ